สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูดิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูดิวจะพาเรามาเรียนรู้เรื่องนะครับ การหา det หรือ determinant นะครับขนาด3คูณ3ซึ่งวันนี้นะครับครูดิวมีเทคนิคลัดมาให้พวกเรานะครับ เทคนิคลัดที่จะให้พวกเราในวันนี้ก็คือนะครับ จดตามนะครับ ต่อ 2 หลัก จากนั้นคูณลง ลบคูณขึ้น อันนี้คือเทคนิคที่จะให้เรานะครับ ต่อ 2 หลัก คูณลง ลบคูณขึ้นง่ายๆเลย อ้าว เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ จงหา det นะครับ ซึ่งจริงๆ det ตรงนี้หรือว่า determinant นี้อาจจะมีชื่อก็ได้นะ เป็น a เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ต่อ 2 หลักนะครับอ้าวหลักแรกที่ครูดิวให้ก็คือหลักนี้นะครับ ทั้ง 3 ตัว ครูดิวก็เอามาต่อข้างหลังนี้เลยนะครับ ก็ต่อแล้วก็จะได้เป็นลบ3เป็น 5 เป็น 2 อันนี้คือต่อหลักที่ 1 เราจะต้องต่อ 2 หลักนะครับ ต่อไปหลักที่ 2 คือหลักนี้ครับ ก็เอามาต่อข้างหลังแบบนี้ก็จะได้เป็น 3 4 1 นะครับ เสร็จแล้วคูณลงลบคูณขึ้นนะครับ คูณลงคืออะไรคูณลงแล้วก็คูณทะแยงมานะครับ เวลาคูณทะแยงลงมาจะต้องได้ 3 ตัวนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้อันนี้คือคูณลง เสร็จแล้วก็คูณเลขปกติเลยครับลบ3คูณ4คูณ4มีค่าเป็นลบ48ถูกต้องไหมครับ ก็คือตรงนี้นะลบ3คูณ4คูณ4ต่อมา3คูณลบ1คูณ2ก็มีค่าเป็นลบ6นะครับ ต่อมา2คูณ5คูณ1ก็มีค่าเป็นบวก10เสร็จแล้วรวมเลขครับลบ48นะครับลบ6บวก10มีค่าเป็นลบ44ตามทันไหมครับ อันนี้คือคูณลงนะ ต่อไปคูณขึ้นครับ คูณขึ้นไปก็ต้องมี3ตัวเหมือนกันปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บตรงนี้อาจจะไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะครับ เสร็จแล้วคำนวณเหมือนเดิมเลย อันแรกนะครับ2คูณ4คูณ4ก็มีค่าเป็น16ถูกต้องไหมครับ ต่อไปครับ1คูณลบ1คูณลบ3ก็มีค่าเป็นบวก3ถูกต้องไหมครับ ก็บวก3ต่อไป4คูณ5คูณ3ก็มีค่าเป็นบวก60เสร็จแล้วคิดเลขครับ16บวก3บวก60มีค่าเป็น79พอหาได้แบบนี้แล้วเราก็จะได้เดทแล้วเดทของเราหาจากล่างลบบนถูกไหมครับ คูณล่างลบ คูณขึ้นนะครับ คูณลงลบคูณขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็นลบ 44 นะครับ ลบ 44 ลบกับ 79 คิดเลขออกมาได้เป็นลบ 123 จบเลยครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ det หรือว่า determinant เท่ากับลบ 123 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ หลักการเหมือนเดิมเลย คูณ 2 หลักนะครับ คูณลงลบคูณขึ้น อ้าว หลักที่ 1 อยู่ตรงนี้ครับ 2 ลบ 1 ลบ 3 2 ลบ 1 ลบ 3 นักเรียนก็เขียนไป ตอนที่ยกเลขมาเขียนนะครับ ดูเลขให้ดีๆนะครับ ว่ามีเครื่องหมายลบมาหรือเปล่า ต่อไป 3 4 ลบ 2 3 4 ลบ 2 นะครับ ลบ 3 นะครับ 4 แล้วก็ลบ 2พอได้มาแบบนี้เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ คูณลง ลบ คูณขึ้น คูณลง ปึ๊บ ต้องได้ 3 ตัวนะครับ อย่าลืมนะ ต้องได้ 3 ตัวนะครับ ต้องหาให้ได้ 3 ตัวแบบนี้ อ้าว คูณเลยนะครับ แถวแรกครับ2คูณ4คูณ1ก็ได้ค่าเป็น 8 ถูกต้องไหมครับ2คูณ4คูณ1ได้ค่าเป็น 8 นะ ได้ค่าเป็น 8 ต่อไปแถวที่ 2 ครับ แถวที่ 2ลบ3 5ลบ3นะครับ คูณกันเสร็จก็จะได้เป็นบวก 45 โอเคนะครับ ต่อไป 4ลบ1ลบ2คูณกันก็จะได้เป็นบวก 8 เสร็จแล้วรวมเลขให้เสร็จครับ8บวก45บวก8เป็น 61 นะครับ จากนั้นคูณขึ้นครับปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ สวยงามนะครับ เสร็จแล้วคูณเลยครับลบ3 4 4ลบ3คูณ4คูณ4ก็กลายเป็นลบ48นะครับ ต่อไปลบ2 5 2ก็ได้เป็นลบ20ต่อไปสุดท้ายครับ1ลบ1 3ก็มีค่าเป็น3ก็คือบวก3นะครับ คิดเลขให้เสร็จจะได้เป็นติ๊กตอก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 ลบ65นะครับลบ65จากนั้นจะหา det หรือหา determinant นะครับ ก็คือคูณล่างลบคูณบน คูณล่างได้61ลบกับข้างบน ข้างบนคือลบ65ลบอยู่ใกล้กันเปลี่ยนเป็นบวกคือ61บวก65เพราะฉะนั้น det ของข้อนี้จึงตอบ126นั่นเอง ตามทันไหมครับ126นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไม่ทันกดหยุดก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูจนกว่าตนเองจะเข้าใจนะครับ ต่อมาข้อที่3ครับ เหมือนเดิมเลยครับ ต่อ2หลักครับ หลักแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอามาต่อไว้ข้างหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น2ลบ3ลบ2นะครับ ต่อไปหลักที่2ครับ4 2ลบ3ก็เอามาต่อไว้ตรงนี้นะครับ 4 2ลบ3จากนั้นเหมือนเดิมเลยครับคูณลงครับหาให้ได้3ตัวปึ๊บอยู่ตรงนี้ นะครับปึ๊บอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บอยู่ตรงนี้ ที่เหลือ คูณเลขครับห้ามคูณผิดนะคูณผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ2คูณ2คูณ4เป็น16นะครับต่อไป4คูณลบ1คูณลบ2มีค่าเป็นบวก8นะครับต่อไป5คูณลบ3คูณลบ3มีค่าเป็นบวก45จากนั้นคิดเลขครับ16บวก8บวก45มีค่าเป็น69นะครับ จากนั้นคูณขึ้นครับต้องได้3ตัวนะปื๊ดนะครับปื๊ด ปื๊ด จากนั้นคูณเลขต่อครับ ลบ2คูณ2คูณ5มีค่าเป็นลบ20ถูกต้องไหมครับ ต่อไปลบ3ลบ1 2มีค่าเป็น6ก็คือเป็นบวก6นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ4ลบ3 4ก็มีค่าเป็นลบ48จากนั้นรวมกันให้เสร็จ ลบ20บวก6ลบ48มีค่าเท่ากับลบ62ตามทันไหมครับคิดเลขเฉยๆนะ ดังนั้นครับ เดทของข้อนี้หาจากคูณลงก็คือ69ลบกับคูณขึ้นคูณขึ้นเป็นลบ62เครื่องหมายลบอยู่ใกล้กันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก นะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้น69บวกกับ62นะครับจึงมีค่าเท่ากับ131และนี้ก็คือค่าเดทของข้อนี้ตามทันไหมครับไม่ทันตรงไหนกดหยุดก่อนแล้วย้อนกลับไปดูจนกว่าตนเองจะเข้าใจที่สำคัญนะครับห้าม อะไรดีครับห้าม คิดเลขผิด คิดเลขผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับบอกเลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ